ในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์มีชาวไทยมุสลิมอพยพมาจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ เข้ามาตั้งรกรากอยู่ใกล้เมืองหลวง ได้แก่บ้านท่าอิฐ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา จังหวัดนนทบุรี มีผู้นำชุมชนคือนายกองวังกมา มีหน้าที่ในการดูแลพี่น้องชาวไทยมุสลิมในจังหวัดนนทบุรี ได้รับพระราชทานที่นาสำหรับเพาะปลูกทำมาหากิน และได้จัดตั้งเป็นชุมชนมุสลิมท่าอิฐ นอกจากชุมชนมุสลิมแล้ว ท่าอิฐยังเป็นที่ตั้งของวัดท่าอิฐ ซึ่งตั้งอยู่ติดกับโรงเรียนท่าอิฐศึกษา วัดแสงสิริธรรม วัดบางบัวทอง วัดเชิงเลน และคริสตจักรสายทานพระพร ทำให้ชุมชนนี้มีการเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันระหว่างชาวพุทธ ชาวมุสลิม และชาวคริสต์เสมอมา ความหลากหลายของชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยาในวันนี้ แสดงให้เห็นถึงความผูกพันที่มีมาอย่างยาวนานระหว่างวัฒนธรรมของหลากหลายศาสนา อยู่ร่วมกันมาเป็นระยะเวลากว่าร้อยปี เป็นการแสดงให้เห็นอย่างหนึ่งว่า ความแตกต่างนั้นไม่ได้ก่อให้เกิดความขัดแย้ง องค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐได้รับการประกาศยกฐานะจากสภาตำบลท่าอิฐ เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐ เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลขนาดใหญ่ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐ เป็นองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นระดับตำบล มีฐานะเป็นนิติบุคคล และเป็นราชการบริหารส่วนท้องถิ่น มีอำนาจหน้าที่ในการพัฒนาตำบล ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม การจัดระบบการบริการสาธารณะเพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่นของตนเอง ฝ่ายบริหารนำโดยนายปรีดาเชื้อผู้ดี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐ มีอำนาจหน้าที่รับผิดชอบในการบริหารราชการของอบต.ให้เป็นไปตามกฎหมาย นโยบาย แผนพัฒนาอบต.ข้อบัญญัติ ระเบียบ และข้อบังคับของทางราชการ สั่ง อนุญาต และอนุมัติเกี่ยวกับราชการของอบต.ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ฝ่ายนิติบัญญัติ สภาองค์การบริหารส่วนตำบล ประกอบด้วยสมาชิกสภาอบต.ตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่นสภาอบต.มีประธานสภาอบต.หนึ่งคน รองประธานสภาอบต.หนึ่งคน อำนาจหน้าที่ของสภาอบต.ให้ความเห็นชอบแผนพัฒนาอบต.เพื่อเป็นแนวทางในการบริหารกิจการของอบต.พิจารณาและให้ความเห็นชอบร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี ฝ่ายข้าราชการประจำ นำโดยนางสาวธัญพัฒน์ ศรีโพ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐ กำกับกองงาน หก กองและ หนึ่ง หน่วยงานตรวจสอบภายใน มีโครงสร้างการบริหารงานดังนี้ สำนักปลัดอบต.มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับการราชการทั่วไปของอบต.รวมทั้งกำกับและเร่งรัดการปฏิบัติราชการของส่วนราชการในอบต.ให้เป็นไปตามนโยบาย แนวทาง และแผนการปฏิบัติราชการของอบต.โดยมีหัวหน้าสำนักปลัดอบต.เป็นผู้ปกครองบังคับบัญชาพนักงานอบต.ลูกจ้างประจำ และพนักงานจ้าง กองคลัง มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับงานการจ่าย การรับการนำส่งเงิน การเก็บรักษาเงินและเอกสารทางการเงิน การตรวจสอบใบสำคัญ ฎีกา งานเกี่ยวกับเงินเดือน ค่าจ้าง เงินบำเหน็จ บำนาญ งานเกี่ยวกับการจัดการทำงบประมาณฐานะทางการเงิน การจัดสรรเงินต่างๆ และการสำรวจการจัดเก็บภาษีบำรุงท้องถิ่น กองช่าง มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับการสำรวจออกแบบ การจัดทำข้อมูลด้านวิศวกรรม การตรวจสอบ การก่อสร้างงานควบคุมอาคาร งานสถานที่และไฟฟ้าสาธารณะ งานด้านการก่อสร้างซ่อมแซมบำรุงอาคารถนน งานปรับปรุงแก้ไขและป้องกันสิ่งแวดล้อม งานให้คำปรึกษา แนะนำ หรือตรวจสอบเกี่ยวกับงานก่อสร้าง ให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง กองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม มีภาระหน้าที่เกี่ยวกับงานการจัดการศึกษา งานส่งเสริมและสนับสนุนการกีฬาและนันทนาการ งานส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก งานสนับสนุนกิจการศาสนา งานสนับสนุนศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม ประเพณีท้องถิ่น กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม งานอนามัยและสิ่งแวดล้อม การควบคุมบำบัดน้ำเสีย ระบบการรักษาความสะอาดคูคลอง ระบายน้ำ และมลพิษทางอากาศ งานตรวจสอบและอนุญาต งานส่งเสริมสุขภาพและสาธารณสุข ประสานงานสาธารณสุขในเขตองค์กรบริหารส่วนตำบล งานส่งเสริมสุขภาพ งานรักษาความสะอาด มีหน้าที่รับผิดชอบงานระบบรักษาความสะอาด ระบบการจัดเก็บขยะมูลฝอย งานควบคุมโรค มีหน้าที่รับผิดชอบงานควบคุมและป้องกันโรคต่างๆของคนและสัตว์ กองสวัสดิการสังคม มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการปฏิบัติการสงเคราะห์ การดูแลคุณภาพชีวิตประชาชน เด็ก สตรี ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ทุพพลภาพ และผู้ด้อยโอกาส การส่งเสริมสวัสดิการเด็กและเยาวชน การพัฒนาชุมชน การจัดระเบียบชุมชน การให้คำปรึกษา แนะนำ หรือตรวจสอบเกี่ยวกับงานสวัสดิการสังคม การส่งเสริมอาชีพ สร้างรายได้ กำหนดนโยบาย แผนงาน และแนวทางการปฏิบัติในการจัดสวัสดิการ ภายใต้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วน มุ่งเน้นให้ความสำคัญต่อกระบวนการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน โดยเปิดโอกาสให้ประชาชน กลุ่มพลังมวลชน องค์กรภาคเอกชน และภาคีเครือข่ายต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการในด้านต่างๆ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชน และให้เป็นอบต.มีการบริหารจัดการที่ดี ตามหลักธรรมาภิบาล เพื่อให้บุคลากรและการบริหารจัดการของหน่วยงาน มีประสิทธิภาพ และสามารถบริหารกิจการสาธารณะ ที่จะเกิดประโยชน์สูงสุด และความพึงพอใจต่อประชาชน ผู้มารับบริการ ภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐดังนี้ หนึ่ง พัฒนาเมืองนนทบุรี เพื่อการอยู่อาศัยของประชาชนอย่างมีความสุข สอง เสริมสร้างและพัฒนาการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน สาม เสริมสร้างและพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ได้มาตรฐานและมีมูลค่าเพิ่ม สี่ พัฒนาด้านทรัพยากรมนุษย์และสังคมให้ก้าวหน้าปลอดภัยและยั่งยืน ห้า พัฒนาการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพและสามารถรองรับการเข้าสู่ประชาชนอาเซียนได้ และ หก พัฒนาส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม จารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่นอันดีงาม ด้วยการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ และการพัฒนาของอบต.ในเชิงรุก มีทิศทางในการดำเนินงาน และผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นระบบ นำไปสู่การรับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของอบต.รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี ที่มีผลคะแนนผ่านเกณฑ์การประเมินในรอบการประเมินของสถาบันการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลองค์กรที่มีผลงานยอดเยี่ยมและดีเด่น ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และรางวัลพระราชทาน ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดีเลิศ ระดับจังหวัดวันพัฒนาชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงผลักดันการพัฒนาให้เป็นรูปธรรมจนเป็นที่ยอมรับจากประชาชน หน่วยงานภายใน หรือไม่แต่หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ซึ่งเป็นบทพิสูจน์ของการทำงานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา และมีเป้าหมายที่จะพัฒนาเมืองและประชาชนให้เจริญก้าวหน้า ภายใต้วิสัยทัศน์ เข้าถึงปัญหานำมาแก้ไข ใส่ใจพัฒนา ท่าอิฐก้าวหน้า ชาวประชาสุขใจ